มาร่วม
ครับ
ในฐานะ iconic เรื่อง
ใช่ครับ
ยูทูบเบอร์สายกิน
สายกินฮะสายกินคือผมอยู่กับกับกับ Chang Unpasteurized มั้ยตอนที่เขาเปิดตัวที่เชียงใหม่ฮะได้ลองประสบการณ์ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ก็ยังอยู่ตรงนี้ฮะเหมือนเป็น brand ambassador ตรงนี้เลยกับกับกับ unit นี้ฮะครับ
อืม ว่าจะประทับใจมาก
ประทับใจมากครับชอบมากชอบบรรยากาศความอบอุ่นนะฮะความเป็นครอบครัวจะสังเกตได้ว่าครอบครัวช้างนี่จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
เออ
แล้วก็มีแบบทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารกีฬาดนตรีครบวงจรหมดเลยครอบครัวช้างใหญ่ขึ้นจริงๆฮะ
ในฐานะที่เราเป็นนักกินเนาะ
ครับ ครับ
วันนี้ก็ได้มาร่วมงานที่ต้องกิน ด้วย
เฮ้ยผมจะบอกว่าอาหารทุกคอร์สที่เสิร์ฟนะฮะเขาตั้งใจทำมากแล้วแบบ คือ เรียกว่ายังไงเดียมันเปิดประสบการณ์เพราะทุกเมนูที่กินนะฮะเขาตั้งใจทำมากแล้วเวลาเสิร์ฟมาทุกเสิร์ฟเนี่ยแบบเขาคิดมาแล้วอะว่าแบบเฮ้ยมันต้องประมาณได้รับรสชาติแบบนี้บรรยากาศแบบนี้เอาอยู่บนเรือนะฮะ
เออ
เครื่องดื่ม Iconic เอย ศิลปินดนตรี Iconic เอยทุกอย่างมันบรรยากาศมันได้หมดเลยครับ
อืม
ฮะ
แต่ปกติ
พี่มาวินเราถามเรื่องสุขภาพหน่อยเป็นไงบ้างเพราะหลังจากตะเวนกินมากินเผ็ดบ่อย
ครับ
กระเพาะเรา
มันเออกระพงกระเพาะเป็นยังไงบ้างตอนนี้มันกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหรือยังครับ
ฮะ ร่างกายตอนนี้ตอนนั้นที่มันมีปัญหาครับมันมาจากการที่เราทำงานเยอะเกินไปแล้วก็ มีปัญหาที่แบคทีเรียที่หูใช่ไหมฮะแล้วก็มีปัญหาที่ที่เรื่องเรื่องของปอดเรื่องการหายใจแต่เรื่องกระเพาะไม่มีปัญหาเลย
อืม อืมอืมอืม
ทุกอย่าง happy ตรวจทุกอย่างครับร่างกายดีหมดเลย
ไม่เราไปกินเผ็ดมาเยอะๆอะไรมันเราไม่เคย
มันมีผล
เราไม่เคยโดนแบบว่าอาหารเป็นพิษอะไรอย่างงี้บ้าง
น้อยมากครับแต่คุณหมอบอกแล้วว่าอาหารเป็นพิษถึงจะมีปัญหาแต่กินเผ็ดไม่มีปัญหาแน่นอนนะ
คือมันการเช็คไหมครับว่ากระเพาะเรามันแข็งแรงกว่าคนอื่นเขาหรือยังไงพี่มาวิน
น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับในเรื่องการกินเยอะนิดหน่อยแล้วก็ ในเรื่องของการที่มันทนความเผ็ดได้เยอะ
เออ
แบบนั้นครับ
มันเป็นเพราะว่าเราชินด้วยหรือเปล่า
ชินด้วยฮะ ร้อน
อันนี้คือร้อน
อากาศร้อน
เออ
ร้อนครับ
ปกติอย่างแต่ละมื้อเรากินเผ็ดทุกมื้อเลยไหมพี่มาวินหรือว่าเฉพาะแค่ถ่ายคลิป
ไม่ฮะ แค่ตอนถ่ายคลิปเท่านั้นครับแค่ตอนถ่ายคลิปเท่านั้น
อืม ก็คือไม่ได้ตลอด
เคยวัดไหมครับว่าเรากินได้มากแค่ไหนเพราะว่าหลายคนมองในคลิปแบบโอ้น่ากินแต่ว่ามันก็แลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย
ใช่ครับ จริงๆกินเสร็จแล้วก็คัดครับเดี๋ยวนี้คือพยายามถนอมร่างกายมากกว่าครับ ร้อน
ร้อน <laughs> มันมีคนท้าเราไหมพี่มาวินว่าอยากไปกินอัน
แล้ววัน
ไม่มีฮะไม่มีไม่มี
นั้นสิอันนี้เผ็ดอะไรอย่างเงี้ย
คือผมบอกผมไม่รับคำท้าใครเลยครับ
อืม
กินง่ายๆสบายๆมากกว่าแบบนั้นฮะแล้วก็ช่วยผมเน้นช่วยชาวบ้าน
อืม
ทำได้ happy มากกว่าพลังบวกมากกว่าฮะเดี๋ยวนี้คือ กินแข่งกินดูกินอะไรไม่เอาเลยเอาที่ตัวเองชอบเลือกร้านที่ชอบแบบนั้นครับ
อ่าแล้วมียังมีจ้างไปกินไหมครับหรือว่าเมื่อก่อนนี้รู้สึกว่าเราอยากไป
ส่วนมากเราไปเป็นงานสปอนเซอร์เขาจ้างเป็นแบบเป็นแบรนด์มากกว่าแล้วทุกวันที่ทำเนี่ยเราไปเพราะว่าเราเราอยากทำเองอยากให้แบบทุกวันเราทำเพราะเรา happy อย่างเงี้ยมากกว่าครับ
อืม
เห็นนะตอนเช้าๆออกกำลังกายเสร็จก็ไปแล้วป๊อกป๊อกบ้างอะไรบ้าง
เออ
เลือดหมูอยากกินเซี่ยงจี้ก็ไปอะไรแบบนี้เอาตามใจฉันมากกว่าฮะแบบนั้น
เออ แฟนๆมักจะเห็นพี่วินแบบข้างทาง
ใช่ใช่ใช่ผมพูดเสมอแล้วปีนี้ผมดีใจมากผมได้รับรางวัลเยอะมากเลยผมบอกบนเวทีทุกอันเลยว่า
บ่อย
Street Food Thailand ดีสุดในโลก แล้วก็สามารถจะผมได้ตามร้านข้างทางทั่วไปฮะหาง่ายมากผมอยาก
พี่มาวินบอกว่าไปกินร้านแบบไม่ต้องแพงอ่ะ
ใช่ผมผมอยากให้คนไทยทุกคนเข้าถึงและอยากให้รู้ว่า ความเป็นไทยอ่ะมันอยู่ทั่วไปอ่ะมันไม่ได้อยู่ตามที่แบบที่คนเยอะๆหรือตามที่ดังๆอะฮะมันอยู่ตามข้างทางมันอยู่ตามทุกถิ่นทุกที่ฮะตามตอกซอกซอยเราไปได้หมดจริงๆนี่คือ Thailand only ฮะตามสไตล์เรา
จริงๆเราเลือกกินยังไงครับผมเพราะว่าบางร้านเข้าไปอาจจะไม่ได้ถูกปาก
ไม่ถูกปากก็ไม่รีวิวแค่นั้นเองครับ
อื
ผม
ม
แต่ว่าเขา
ย้ำคำเดิมผมไม่โกหก
แต่ว่าถ้าเจ้าของร้านเขาเห็นเราเข้าไปเขาต้องคาดหวังว่าพี่มาวินมาต้องแบบ
คลิปจะต้องออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออต้องรีวิวแน่นอนเขาเป็นยังไงบ้างมันกดดันไหมครับ
ผม ผมจ่ายเงินฮะแล้วผมบอกเขาว่าเมื่อถึงเวลาผมอยากลงจะลงให้
อ่า
อ่าอ่า
บางทีมันต้องรอ period รอเวลาอย่างบางทีไปกินที่ร้านอ่ะมันถูกใจไม่หมดแต่ผมก็จะบอกเขาเลยว่า ถ้าผมจะรีวิวให้ปรับรสชาติให้ผมได้ไหม
อ่า
ถ้าปรับได้ผมรีวิวแล้วผมมั่นใจผมรีวิวไปแล้วว่า
อืม
feedback คุณดีแน่นอนแ
เออ
อืม
ต่ถ้าคุณปรับให้ผมคนเดียวแล้วคนอื่นมากินแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นปัญหาจะอยู่ที่คุณแหละ
อืมอืม
เพราะผมบอกชาวบ้านไปแล้วแบบนั้นถ้าปรับได้ยาวๆผมจะกลับมาซ้ำให้ใหม่ด้วยทำให้ได้หรือเปล่า
อืม
อืม
ก็แสดงว่าทุกร้านที่เราลงในช่องทางออนไลน์ของเราคือการันตีแล้วว่าอร่อยจริง
ครับ ผมการันตีครับผมการันตีว่ามันมัน คำว่าอร่อยคนเราไม่เท่ากัน
อืม
อย่างผมอะสตรีทฟู้ดบ้านเราห้าหกสิบบาท เครื่องปรุงพวงเขามีไว้ตรงหน้าแล้วก็ปรุงไปแต่ขอนะฮะ ปรุงแล้วกรุณากินด้วยนะครับอย่าปรุงแล้วเททิ้ง
เออ
ไม่ดีเลยเพราะว่า
เออ
มันมีคอสทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นพริกน้ำส้มเอยอะไรเอย
ตอนนี้เรา
กินเถอะครับเอาเท่าที่ไหวถ้าไม่ไหวอย่าครับจริงๆผมเน้น
อย่าทำคอนอย่าทำคอนเทนต์ไปเรื่อย
เอออย่าทำคอนเทนต์แบบนี้เนาะ
ผมไม่ชอบคอนเทนต์แบบนั้นผมพูดตรงนี้เลย
เออ
ผมไม่ได้พาดพิงใครแต่ผมตัวผมเอง ผมพริกห้าสิบเม็ดผมไม่กินหมด
ค่ะ
อืม
คนเห็นมันโต๊ะผมกินหมดจริงๆแบบนั้นฮะ
เหมือนมันต้องเห็นคุณค่าของอาหารแล้วก็คอร์สต่างๆ
ใช่ใช่ใช่มันยากนะ
จริงๆเรารู้สึกเสียดายด้วยไหม
ผมเสียดายพริกบางนั้นนะถ้าเอากลับมาบ้านใส่ถุงมันกินได้หลายมื้อนะฮะ
เออ
อืมคิดแบบนั้นจริง
เพราะเราเห็นคอนเทนต์อย่างนั้นเรารู้สึกไงครับที่เขาเทไปแบบเยอะๆอย่างนั้นอ่ะ
ๆผมไม่ happy ผมไม่ค่อย happy แต่ผมก็ว่าไม่ยุ่งเรื่องใครแต่ถ้าเป็นตัวผมเองเพราะคนชอบถามผมปรุงแล้วกินไหมคือ ผมไม่เคยทำแบบนั้นไงผมได้ตอบเนี่ยผมปรุงแล้วผมกินครับผมกินหมดด้วย
อย่างพี่มาวินเวลาเทพี่กินกี่ช้อน
อย่าอย่านับดีกว่าอย่างร้านประจำรู้เลยว่าร้านเนี้ยโคตรเผ็ด สองช้อนโต๊ะรู้เรื่อง
เออ
แต่อันเนี้ยไม่รู้เลยว่าไปได้ห้าช้อนโต๊ะก็ใส่ เอาที่เราชอบแต่ผมจะชิมก่อนว่ารสชาติปกติก็อร่อยเผื่อคนที่เขาไม่อยากจะปรุงแบบผมก็มากินได้ผมไม่ใช่คอนเทนต์ที่มาเพื่อฟาดฟาดฟาดไม่ใช่ผมผมให้รู้ว่า base คืออะไรแล้วผมปรุงน้ำจิ้มขึ้นมาเวลากินก๋วยเตี๋ยวเพื่ออะไรเพราะตามสไตล์จีนไงฮะซดน้ำซุปเพราะว่าเขาตั้งใจทำกระดูกต้มเปื่อยจนเปื่อยกินทุกอย่างเสร็จแล้วน้ำจิ้มเอาเครื่องต่างๆไปจิ้มแล้วซดน้ำซุปล้างคอล้างปากคือแบบนั้น แบบนั้นมากกว่าครับ
ขอย้อนกลับมาที่ที่บอกว่าให้ทางร้านปรับสูตรแล้วเขายอมปรับไหมครับหรือว่ายังไง
ส่วนมากยอมปรับให้ผมนะเพราะผมบอกเลยว่าเขาก็รู้ว่าว่าว่าเอาว่าเราเป็นใครแล้วเวลาเราลงมันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงเขาก็ยอมเราไปเพื่อให้มันดีขึ้นนะฮะ
พี่กลับไปเช็ค feedback
ผมเช็คตลอดครับผมเช็คตลอดว่าคนเข้าเป้าตามผมว่าคาดหวังไหมถ้าเขาไม่เข้าเป้าผมจะบอกเลยว่าปัญหาอยู่ที่ผมละ ผมยังรีวิวได้ไม่ดีพอผมต้องกลับไปทำให้เขาใหม่
แสดงว่าเงินซื้อลิ้นเราไม่ได้
ไม่ได้ครับลิ้นมีลิ้นเดียวอยู่ที่ปากซื้อไม่ได้ฮะ ซื้อไม่ได้ถ้าผมชอบผม happy ถ้าผมไม่ชอบผมก็ไม่ไปแล้วผมขออย่างนึงฮะอย่างบางร้านมาพยายามแบบไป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 ผมไม่ไปนะครับ ผมอยากไปผมไปเองผมบอกว่าผมไปยืนร้านไหนเหมือนเขาถูกหวยอะสนุกไปด้วยกันอยากเห็นรอยยิ้มเขาตรงหน้าเฮ้ยผมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าร้านไหนผมไปมีเมื่อไม่กี่วันไปเขาบอกเขาไม่รับรีวิวเขาบอกคนเขาเยอะมากผมบอกไม่เป็นไรขอบคุณมากครับผมกลับผม happy ผมไม่มีปัญหาเลยเพราะฉะนั้นผมจะแบบไปแบบง่ายๆสบายๆแล้วก็ไปแบบ นอบน้อมถ่อมตนยกมือไหว้ทุกที่แน่นอนเอาสบายๆฮะอยากให้สังคมไทย happy มากกว่า
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
น้องเนยค่ะ